กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้้เกษตรกับนายมดเขียว
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ครับรอบรู้้เกษตรกับนายมดเขียวนะครับพาคุณผู้ชมนั้นมานั่งท่ามกลางบรรยากาศสบายๆนะครับในเรียกว่าวงล้อมของมะม่วง
นั่งนะ
นะฮะนั่ง
มันไม่ได้ยืนนะ
ไม่ได้ยืนครับสังเกตไหมครับว่าจริงๆแล้วต้นเนี่ยไม่ได้สูงเลย
แค่หัวเรานะ หัวเรานั่ง
หัวเรานั่งเอง
ครับ
นะครับแบบนี้อันนี้คือพันธุ์อะไรครับคุณลุงครับ
ตัวนี้มันขุนศรีครับ
มันขุนศรีจริงๆแล้วต้นปกติของมันขุนศรีเนี่ยมันจะอยู่สูงประมาณไหนฮะ
ครับ เออ ก็ปกติเหมือนมะม่วงทั่วๆไป
ครับ
แต่นี่เราปลูกตรงนี้ระยะชิดเนื้อที่ หกสิบ ตารางวากับหกสิบแปด ต้น
ครับ
ก็ตารางวาต้นละไม่ถึงตารางวา
มันมีคำว่าสอยมะม่วงเนี่ยผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆ
เอออันนี้นั่งสอย เดินผ่านลูกล่วง
<laughs> นั่งเด็ดธรรมดานี่แหละ
มันอยู่ที่เราบำรุงด้วยส่วนหนึ่งนะ
ครับ
พยายามไม่ให้ปุ๋ยตัวหน้าคือไนโตรเจนเนี่ยนะพยายามไม่ให้ มันก็จะไม่สูง
อืม ครับ
กับอีกอันหนึ่งการที่เขาออกลูกตลอดเวลาเนี่ยเขาก็เลยไม่สูง
ฮะ อื
เพราะนั้นบางทีเราดูว่าต้นมะม่วงโตหรือไม่โตให้ดูที่คอดินครับ
ม ครับ
อายุสามปีต้นใหญ่ขนาดน่องน่องแล้วอย่างเงี้ยถือว่าโตแล้ว
ฮะ นี่คือสามปี
ครับ
ปกติ
ถามต้องถามว่าทำไมไม่สูง
ปกติสามปีผมเห็นแล้วมันสูงกว่านี้เยอะเหมือนกันนะ
มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
ครับอืม
แต่ที่นี่ไม่เป็นอย่างนั้นเพราะเราควบคุมโดยการให้อาหารเขาถึงบอกแล้วว่าปุ๋ยมีหลายสูตร
ครับ
ตัวนี้ครับ เพราะนั้นเราพยายามตัดไนโตรเจนออก
ความสูงไม่ได้มีผลต่อการออกผล
เออบางทีสูงมากใหญ่มากจำนวนลูกก็มากก็จริง แต่ว่าคุณภาพไม่มี
อืม
เห็นไหมแต่ว่าของเราเนี่ยแม้จะลูกจะน้อยต้นแต่ต้นมันเยอะ
ครับ
ในเนื้อที่ตรงนี้ถ้าลงมะม่วงทั่วๆไปก็ลงได้แค่สองต้นครับ
อ่าฮะ
แต่เราลงไปหกสิบแปดต้น เพราะนั้นจะนับถ้านับจำนวนผลแล้วก็มากกว่าหรือว่าเท่ากันกับไอ้สองต้นใหญ่แต่คุณภาพลูกต่อลูก
อืม อืม ครับ
นี่คือร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อื
เนี่ยเพราะนั้นลูกต่อลูกนี่ไงเห็นผ่าไปแล้ว
ม นี่ฮะ
กัดเลยชิมเลย
ผมทานได้เลยเหรอฮะ
โอ้เอาเทิร์นหน้าที่นี่ไม่มีสารเคมียาฆ่าแมลง
ปุ๋ยเป๋ยที่ให้เนี่ยอินทรีย์ปะเนี่ย
อินทรีย์นำเคมีเสริมครับ
อ๋อ
เคมีเราเสริมทางใบครับ
ครับ
แต่ทางดินนั้นอินทรีย์ครับ
อินทรีย์
ครับ
นะครับเห็นหน้าตาน่ารับประทานเลยทีเดียวรสชาติจะเป็นยังไงครับแบบนี้
ครับ ครับ เอาลองดูเลยครับสุดยอดมะม่วงกินดิบมามีมาแต่โบราณเลยครับ
เหรอฮะอ้าว
ไม่ต้องปอกเปลือก
ทานเลยเหรอ
เปลือกของมะม่วงของผลไม้มีวิตามินซีสูงครับ
นี่ผมทานทั้งเปลือกได้เลย
อาหาทานอะไรมาอ่าไม่ได้จำทานก่อนกันเลยมาอ่าอืมอืมอ๋อ
ทานได้จริงๆครับคุณผู้ชมครับ
ครับเฮ้ยทานนั้นสิ
ทำไมผมผมอยากอยาก
เอ๊
อยากกินต่อคุณลุงอ่ะ
เห็นไหมครับ
อืม อืมท่าน
เปลือกกรอบไหมครับ
ผมว่า
ทุนเปลือก
ความกลมกล่อมเนี่ย
ฮะ
เปลือกมีผลนะ
นั่นน่ะสิ
อืม
นี่ทานได้ทั้งเปลือกเลยครับและที่เปลือกวิตามินซีสูงด้วยครับ เห็นไหมเนี่ย
อืม อยากจะบอกคุณผู้ชมนะเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับที่ทานมะม่วงทั้งเปลือก
อืม ครับ
ในชีวิตจริงๆ
เพราะนั้นเราเดินเข้าสวนเนี่ยเดินไปเด็ดๆไปทานได้เลยเลยครับ
อืม
เนี่ยเลยครับอร่อยครับ
อร่อยจริงครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตได้ที่ผมนั่งตรงนี้นะฮะ มดแดงแฝงต้นมะม่วงที่มีคำโบราณมา
อารักขาพืชอย่างดีเลยครับ เป็นยามอย่างดีมันจับหนอนกินหมด
ครับ
จับเพลี้ยกินหมดครับ จับได้ไม่ได้แต่แมลงเพราะมันบิน
อืม
แต่ถ้าแมลงวางไข่เมื่อไหร่มดแดงจัดการเลย
อืม อืม
แล้วที่นี่ไม่ต้องจ่ายเงินเดือนด้วยครับ
ฮะดีเนาะ
เพราะนั้นขอร้องนะจะไปรังแกมันนะ ไม่มีเงินเดือนนะ
<laughs> เมื่อกี้ทีมงทีมงานเราก็เดินเดินหลบนะฮะแบบ
ครับ ครับ
อันนี้คือประมาณว่าคุณลุงเนี่ยรักมากอะ
<laughs> เรียกอะไรมดแดงแฝงพวงมะม่วง
<laughs> อ่า
นั่นแหละครับ
ครับผม
นะเพราะนั้นที่นี่เราเลี้ยงมันเราไม่ได้เลี้ยงครับมันอยู่มันเองครับ
ครับ
แล้วมันเนี่ยโดยธรรมชาติมันจับหนอนกิน
นะฮะ ครับ
จับไข่ของแม่ผีเสื้อกินจับเพลี้ยกิน
อืม อืม
มันช่วยเรานี่ครับ
ครับผม
นี่แหละครับเนี่ย
นะฮะและนี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะฮะที่เรียกว่าการใช้ธรรมชาติอยู่ร่วมกับธรรมชาติ
อืม ถูกต้อง ถูกต้อง
นะฮะจริงๆแล้วการปลูกมะม่วงนะฮะไม่จำเป็นต้องปลูกสองต้นใหญ่อย่างที่หลายคนเคยคิดเคยเข้าใจ
นะ อ่า
ต้นเล็กๆเตี้ยๆแบบนี้นะฮะให้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะบอกคุณผู้ชมว่านะครับมะม่วงที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของคุณลุงเท่านั้นนะฮะไฮไลท์อยู่ตรงนี้เขาบอกว่ามีมะม่วงที่ได้รางวัลสี่ปีซ้อน
อ๋อขาวนิยม
ชื่อว่าขาวนิยม
ชื่อพันธุ์ว่าขาวนิยม
เกิดมา
เป็นนามสกุลของคุณพ่ออาจารย์นิดอาจารย์นรินทร์คุณพ่อท่านเป็นคนปลูกมาครั้งแรก
ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
ก็เลยเอานามสกุลท่านมาตั้งชื่ออันนี้เราต้องให้เกียรติท่าน
อ๋อนะครับ
นะคำว่าน้อยคำว่าขาวนิยมเนี่ยเป็นนามสกุล
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามะม่วงขาวนิยมนั้นเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าอดใจหน่อยแล้วกันเป็นครั้งต่อไปก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับรอบรู้้เกษตรกับนายมดเขียวหมดเวลาอีกแล้วความรู้เยอะจริงๆนะครับประสบการณ์ตรง
ครับ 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 ครับ
นะครับวันนี้ครับเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เกษตรกรท่านใดที่มีปัญหาเรื่องผลผลิตตกต่ำอยากลดต้นทุนการผลิตแต่เพิ่มผลผลิต สั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด